กับผมนักเรียนร้อยแสนศักดิ์มินดี ชั้นปีที่ 3 ตวอ เลขที่ 10 หมวดหนึ่ง หมวดหนึ่ง ขานตำแหน่ง
ขานตำแหน่ง
กำหนด
หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง ต่อไปให้ผู้กำหมู่ หมู่เลขที่ 1 หมู่เลขที่ 2 หมู่เลขที่ 3 แล้วก็ผู้นำหมู่หนึ่งคนมาพบกับผมที่ยานกลางครับ ต่อไปจะทำการกวาดล้างคูติดต่อ ให้หมู่เลขที่ 2 ระวังป้องกันและยิงสนับสนุนทางด้านปีกขวา หมู่เลขที่ 3 ทำการยิงสนับสนุนป้องกันทางด้านปีกซ้าย ส่วนหมู่เลขที่ 1 เป็นส่วนเดินกลยุทธ์ โดยให้ปืนกลหนึ่งแทรกตัวระหว่างหมู่เล็กที่ 2 แล้วก็ปืนกลสองแทรกตัวระหว่างหมู่เล็กที่ 3 ปฏิบัติได้
ได้ หมู่เล็กที่ 1 เคลื่อนที่เดินหน้าที่การผมระยะ 100 เมตร ไปได้ ยิงกอวางกำลังทางด้านปีกขวา ไปแล้วยิงไปได้ ยิงต่อ ไปได้ ไปให้พลเล็กของชุดยิงขอนะครับ ไปเข้าคูสนามเพาะสองนายไปได้ ใช้ระเบิดขว้าง หนึ่งสอง ไป
ตุ้ม
ยิงขอไปได้ เหลือไปได้ เสือดำจากเสือดำหนึ่งเปลี่ยน ขณะนี้เสือดำหนึ่งได้ทำการกวาดล้างคูติดต่อเรียบร้อย เปลี่ยน
ขอออก ได้ ได้
มา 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 เสือดำจากเสือดำสาม เสือดำสามทำการกวาดล้างคูสนามเพาะเรียบร้อย